เฮ้ยเกดโทรศัพท์เครื่องที่ร้อนเมื่อกี้หยิบให้หน่อยดิ
แป๊บหนึ่งพี่
อ้าวไม่อยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่นี่
อ้าว <laughs> เอาไปทำอะไรมา
เอาไปแช่เย็นมา
แช่เย็น
มันร้อนไง
แช่ตู้เย็นใครพาทำวะ
ไม่ได้เหรอ
โอ้ยตายแล้วเนี่ยหลายคนเราชอบเป็นนะก็คือพอโทรศัพท์ร้อนเอาไปแช่ตู้เย็นบางคนไปแช่ช่องฟิตด้วยนะแล้วบอกว่าอะไรอยากให้มันเย็นเร็วๆโอ้ยตายแล้วบอกเลยนะครับทุกคนเวลาโทรศัพท์ร้อนห้ามเอาเข้าตู้เย็นที่ถูกต้องก็คือเอาวางไว้แล้วปล่อยให้มันเย็นเองทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาเข้าตู้เย็นมันจะอันตรายยังไงคือโทรศัพท์ทุกๆเครื่องนะครับมันจะมีซีลกันน้ำอ่ามันจะมีซีลกันน้ำอยู่รอบตัวใช่ไหมทีนี้ตอนที่เครื่องมันร้อนอ่ะนั่นแปลว่าตรงซีลกันน้ำอ่ะมันก็จะพองตัวขึ้นมันก็จะแบบบวมขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขยายตัวนะทีนี้พอมันขยายตัวเสร็จปุ๊บพอเราไปแช่ตู้เย็นมันก็จะเย็นลงทันทีมันทำให้ตัวซีลอ่ะมันเกิดการหดตัวทันทีและพอมันการหดตัวทันทีปุ๊บประสิทธิภาพของซีลกันน้ำอันนั้นก็จะกันน้ำไม่ได้พูดง่ายๆคือว่าพอเราไปแช่ตู้เย็นยิ่งทำบ่อยๆนะโทรศัพท์เครื่องนั้นก็จะกลายเป็นกันน้ำไม่ได้จากเคยกันได้นิดนึงก็คือกันไม่ได้เลยมีโอกาสสูงมากที่ความชื้นจะเข้าเครื่องบอร์ดพังจอเสียไลฟ์เปิดไม่ติดอย่าหาทำ